สวัสดีครับพี่เควันนี้ปันจะมาอ่านคลิปนิทานครับ หญิงชราลึกลับกับเมืองอัจเฉ นิทานที่มุ่งชี้ให้ผู้คนเห็นคุณค่าของ ผู้สูงอายุเรื่องนี้เป็นนิทานที่นำบุญตั้งใจแต่งเพื่อให้เด็กๆหันมามองคุณค่าของผู้สูงวัยซึ่งเป็นวัยที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง แต่สังคมปัจจุบันมักมองข้าม ผู้สูงอายุทั้งที่การ สั่งควร ความรู้และประสบการณ์ผ่านกาลเวลา เป็นสิ่งที่มีคุณค่าหาที่เปรียบมิได้ หวังว่านิทานเรื่องนี้จะกระตุ้นเตือนบางสิ่ง บางอย่างในใจของพวกเราและทำให้เกิดสิ่งดี งามขึ้นในสังคมนะครับ มาลองอ่านนิทานเรื่องนี้ดูกัน เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงชราผู้หนึ่ง เดินทางมาเข้ามาในเมืองอาเฉย ซึ่งเป็นเมืองที่ฝนตกบ่อยจนผู้คนเป็นหวัดกันเกือบตลอดทั้งปีไม่มีใครรู้เลยว่าหญิงชราผู้นี้เป็นใครมาจากไหน แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะทราบก็คือ เธอเป็นหญิงชราแปลกหน้าที่เดินทางมาจากป่าลึกลับ หลังจากหญิงชรา เข้ามา ในเมืองอัจฉามได้ไม่นาน เธอก็ตรงไปยังบ้านหลังใหญ่ของเศรษฐี เพื่อขออาศัยโดยอาสาจะช่วยทำงานให้ เปลี่ยนให้เป็นการแลกเปลี่ยนแต่เศรษฐีคิดว่าหญิงชรา คงเป็นภาระมากกว่าจะเป็นประโยชน์ดังนั้นเศรษฐีเป็นหวัด เลือด เรื้อรังมาก มาหลายเดือนจึงปฏิเสธพร้อมกับไล่หญิงชราไปเสียให้พ้นๆ หญิงชราเดินทางต่อจนเจอร้านขายของ จึงตรงเข้าไป เจรจาเพื่ออาศัยอยู่ด้วยแม้หญิงชราจะเสนอตัวช่วยทำงานให้แต่พ่อค้าเห็นว่าหญิงชราอายุมากแล้วคงไม่มีความสามารถพอจะทำงานอะไรได้ พ่อค้าผู้เป็นหวัดฟุดฟิดจึงปฏิเสธบอกหญิงชราให้ไปหาที่พักที่อื่น
ระวังยาวเกินทรงไม่ได้นะลูก
หญิงชรายังคงไม่ละความพยายามเธอเดินต่อไปจนพบบ้านของชาวไร่ชาวนาที่มีฐานะไม่สู้ดีนัก เมื่อหญิงชราตรงเข้าขอพักอาศัย พวกชาวไร่ชาวนาซึ่งกลัวว่าหญิงชราจะมาเป็นภาระจึงรีบบอกปัดพร้อมๆกันจามฮัดเช่ยเพื่อเป็นการไล่สัตว์พ่อค้าชาวไร่ชาวนาหรือชาวเมืองคนอื่นๆ เธอคิดว่าคงดีกว่าแน่ ถ้าเธอได้นำความรู้มาปรุงยาแก้ปวด
ล้างตรงนี้นะ
ขายแล้วนำเงินส่งเสียให้เด็กดีทั้งสองได้เรียนหนังสือและมีความสุขเหมือนสมัยที่พ่อกับแม่ของเด็กๆยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองพี่น้องรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของหญิงชรา
ใช้งั้นก็ได้อย่าให้เลยทั้งนั้นแหละมันคันเล็กกว่า ไม่จะบอกว่าผ้าแห้งยังเนี่ย
ที่หญิงชรามีให้แต่เด็กๆก็ไม่อยากให้หญิงชราต้องเหนื่อย
ผ้าแห้งแล้วก็เก็บแล้วก็ล้างตรงนี้ก่อนพอล้างตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ปิดตรงนี้แล้วจะเลื่อนอันเนี้ยมาไว้ตรงนี้แล้วก็ล้างนี่แทน
จนเกินไป พวกเขาจึงอาสาช่วยหญิงชราเก็บสมุนไพร
เข้าใจที่พูดป่ะ ก็คือล้างนั่นก่อน
ในวันหยุดและช่วยทำงานบ้านตางๆ
ล้างตรงนั้นก่อนให้เสร็จพอ่ล้างตรงนั้นเสร็จแล้วเราจะไปรื้อของล้างตรงนี้เสร็จมันมีสายยางอยู่นะ
เท่าที่หญิงชราจะอนุญาต
ล้างตรงนั้นเสร็จแล้วอ่ะ
หญิงชรามีความมากที่จู่ๆเมื่อเธอกลับเหมือนกับได้หลานที่แสนน่ารักมาทั้งสองคน เธอตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะดูแลเด็กน้อยทั้งสองให้ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานยาสมุนไพร ของหญิงชราก็แพร่หลายขายดีจน หญิงชรากับเด็กน้อย สองพี่น้องกลายเป็น อภิมหาเศรษฐี และมีความเป็นอยู่ที่ดีของ ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ชาวเมืองทั้งหลาย ที่เคยรังเกียจเธอ หญิงชราต่างก็ได้รับบทเรียน ครั้งสำคัญว่า ผู้สูงอายุมีความสามารถซ่อนอยู่ มากกว่าที่พวกเขาคาดคิด หลายร้อยหลายพันเท่านับจากนั้นเป็นต้นมาเนื่องจากชาวเมืองฮัทเชอร์จะมี สุขภาพที่ดีขึ้นแล้วพวกเขาก็ไม่เคยมองข้ามคุณค่าและความสำคัญของผู้สูงอายุอีกเลยขอบคุณครับลูกเกม หญิงชราปลื้มใจมากที่ได้รับน้ำใจจากเด็กทั้งสองเธอเชื่อว่าพ่อแม่ ของเด็กน้อยต้อง โอบหลุม ลูกมาก มา เป็นอย่างดีแน่ๆหญิงชรารู้สึกอบอุ่นใจ เธอจึงเอ่ยปาก ขออาศัยและ จะทำงานให้เป็นการ แลกเปลี่ยนเด็กทั้งสองไม่ต้องการให้หญิงชราเหนื่อยแต่ก็ยินดีให้หญิงชราพักอยู่ด้วยอย่างไม่มีเงื่อนไขในที่สุดหญิงชราก็ได้ ภาพ นัก ดังที่เธอตั้งใจเอาไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น สองพี่น้องตื่นขึ้นมาแต่เช้าแต่ก็ยังสายกว่าหญิงชราที่ ลุกจากเตียงมา ทำอะไรบางอย่างอยู่ในครัวเมื่อเด็กทั้งสองเดินเข้าไปดู พวกเขาก็เห็น หญิงชรากำลังต้ม สมุนไพร สารพันชนิดที่เธอนำติดตัวมาจากป่าลึกลับ ซึ่งกลิ่นของสมุนไพรในหม้อต้มทำให้เด็กทั้งสอง รู้สึกโล่งจมูกและเหมือน อาการหวัดที่เป็นอยู่ได้หายไปจนหมดสิ้น ทันทีที่หญิงชราเห็นเด็กน้อย เธอก็ยิ้มแล้วเฉลยให้เด็กๆฟังว่า จริงๆแล้วเธอเป็นหมอ ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้สมุนไพร ซึ่งความรู้ของเธอได้รับ <coughs> นั้นเป็นความรู้สึก <coughs> สืบทอด กันมา จากปู่ของปู่ ของปู่จนมาถึงรุ่นพ่อ และ ตัวเธอในที่สุด หญิงชรา เล่าต่อไปว่า แรกทีเดียว เธอมุ่งหน้า มายังเมืองฮัทเช เพราะทราบข่าวเรื่องมีคนเป็นหวัด แต่สิ่งที่เธอได้พบกลับมาให้ เธอแปลกใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเนื่องจากผู้คนจะเป็นโรคหวัดแล้ว พวกเขาก็ยังเป็นโรครังเกียจคนแก่อีกด้วย อะไรก็ตาม เธอก็ยังดีใจที่ได้พบ เด็กน้อยก็ถึงสองคนซึ่งไม่รังเกียจคนแก่ดัง นั้นแทนที่เธอจะไปทำงานให้เศรษฐี